สหกรณ์ออมทรัพย์อิบนูอัฟฟาน จำกัด อิบนูอัฟฟานคือสหกรณ์ออมทรัพย์แห่งหนึ่งของประเทศไทย ที่ดำเนินกิจการในระบบสถาบันการเงินแบบอิสลาม ก่อขึ้นมาณจังหวัดปัตตานี ซึ่งตั้งอยู่ในเขตจังหวัดชายแดนภาคใต้ของประเทศไทย มีประชากรส่วนใหญ่เป็นชาวมุสลิม ต้องการดำเนินชีวิตตามวิถีชีวิตแบบอิสลาม ต้องการมีระบบเศรษฐกิจปลอดดอกเบี้ยหรือรีบา สหกรณ์ได้รับการจุดประกายขึ้นโดยกลุ่มปัญญาชนมุสลิม ที่ได้ศึกษาและร่วมกันทำกิจกรรมในสถาบันระดับอุดมศึกษาในภาคใต้ มีความเข้าใจในปัญหาของสังคมท้องถิ่น จึงร่วมกันแสวงหาแนวทางแก้ปัญหาเพื่อพัฒนาสังคมให้ดีขึ้น ได้เล็งเห็นถึงความสำคัญของสถาบันการเงินแบบอิสลาม และความจำเป็นของการระดมทุน เพื่อสนับสนุนผู้ประกอบการและคนรุ่นใหม่ที่มีความสามารถ แต่ปราศจากแหล่งเงินทุนที่ฮาลาลรองรับ ทั้งนี้จึงริเริ่มส่งเสริมให้มีการออม การลงทุน การทำธุรกิจประเภทต่างๆให้มากขึ้น ตลอดจนเป็นการช่วยเหลือซึ่งกันและกันระหว่างสมาชิกในกลุ่ม ชุมชน และสังคมโดยรวม เพื่อเป็นเกียรติแก่ซอฮาบะห์สหายของท่านนบีมุฮัมมัดศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัม ผู้เป็นนักธุรกิจที่ยิ่งใหญ่ของโลกมุสลิม คือท่านอุสมานอิบนูอัฟฟาน คอลิฟะห์ที่3แห่งประวัติศาสตร์อิสลาม จึงได้ดำเนินการขอจดทะเบียนเป็นสหกรณ์ตามพระราชบัญญัติสหกรณ์ พุทธศักราช 2542 ต่อนายทะเบียนสหกรณ์ และได้รับการสนับสนุนอย่างดีจากภาครัฐ โดยให้ชื่อว่า สหกรณ์ออมทรัพย์อิบนูอัฟฟาน จำกัด ทะเบียนเลขที่ อ.008335 มีผลบังคับใช้ตั้งแต่วันที่ 19 มิถุนายน 2535 เป็นต้นมา วัตถุประสงค์ในการก่อตั้ง เพื่อส่งเสริมให้สมาชิกพึ่งตนเอง เพื่อดำเนินกิจการร่วมกันและช่วยเหลือซึ่งกันและกัน โดยใช้หลักคุณธรรมและจริยธรรมอันดีงามบนพื้นฐานของความเป็นมนุษย์ เพื่อให้เกิดประโยชน์แก่สมาชิกและสังคมส่วนรวม ทั้งทางเศรษฐกิจและสังคม สามารถสร้างคุณภาพชีวิตที่ดี อยู่ดี กินดี มีสุข รวมทั้งส่งเสริมให้สมาชิกมีความสนใจและตระหนักในธุรกิจแบบอิสลาม ส่งเสริมให้มีการออมทรัพย์และระดมเงินทุนในรูปแบบต่างๆ ส่งเสริมให้มีการลงทุนทำธุรกิจในแขนงต่างๆ ส่งเสริมการช่วยเหลือซึ่งกันและกัน อันจะนำไปสู่ความสมัครสมานสามัคคี สัญลักษณ์หรือโลโก้ คืออักษรอาลิฟ บา นูน เป็นอักษรย่อคำว่าอิบนูอัฟฟาน หมายถึง ชื่อที่ใช้เรียกขานต่อท่านคอลิฟะห์รอชิดีนที่3หลังจากการจากไปของท่านนบีมุฮัมมัดศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัม คือท่านอุสมานอิบนีอัฟฟานรอฎิยัลลอฮุอันฮู โลโก้นี้จะกลับบนลงล่างหรือล่างขึ้นบนก็จะได้คำเดิม วิสัยทัศน์ จะเป็นสถาบันการเงินที่มั่นคงเป็นที่เชื่อถือซึ่งมุ่งพัฒนาคุณภาพชีวิตของสมาชิกและสังคม พันธกิจ ดำเนินการโดยยึดหลักการอิสลามอย่างเคร่งครัด ถือการบริการเป็นหัวใจของงาน ซึ่งจะต้องสะดวกรวดเร็วถูกต้องโปร่งใส และเป็นที่พอใจของสมาชิก มีระบบบริหารจัดการทุกสาขาอย่างมีคุณภาพมั่นคงและยั่งยืน ให้ความรู้และคำปรึกษาด้านการเงินและธุรกิจแก่สมาชิกอย่างสม่ำเสมอ สร้างคุณภาพชีวิตแก่สมาชิกและสังคม คำขวัญเคียงคู่ชุมชน ด้วยเศรษฐกิจอิสลาม หมายถึงการเกิดขึ้น พัฒนาและเจริญเติบโตอย่างยั่งยืนไปพร้อมกับสมาชิกและชุมชน ในวิธีทางเศรษฐกิจแบบอิสลามที่มีความจำเริญ ที่มีความเป็นบารอกะห์และได้รับความโปรดปรานมารฎอติลละห์จากอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาผู้ทรงอภิบาลแห่งสากลจักรวาล สวัสดิการแก่สมาชิกและชุมชน สหกรณ์ออมทรัพย์อิบนูอัฟฟานจำกัด มิได้มุ่งทำกำไรให้เท่านั้น แต่ยังมุ่งที่จะดูแลคุณภาพชีวิตที่ดีของสมาชิก ตั้งแต่เกิดจนสิ้นชีวิตดังนี้ กองทุนสวัสดิการสมาชิก เพื่อเป็นทุนการศึกษาการอบรมทางวิชาการและส่งเสริมอาชีพการศึกษาดูงานช่วยเหลือเมื่อเกิดอุบัติภัยและภัยพิบัติต่างๆทางธรรมชาติสำหรับสมาชิกทุกคน กองทุนตะกาฟุนเพื่อช่วยเหลือสมาชิก กองทุนซะกาตกองทุนซะกาตของสหกรณ์จะช่วยเหลือสมาชิกครอบครัว ประชาชนผู้ยากไร้ และสังคมที่มีสิทธิ์ได้รับการช่วยเหลือทั้ง8ประเภทตามที่กำหนดไว้อย่างชัดเจนในคัมภีร์อัลกุรอาน กองทุนเพื่อการวะลีมะห์ หรือสร้างครอบครัว เพื่อสนับสนุนเงินทุนสมาชิกให้สามารถแต่งงาน มีครอบครัวสร้างครอบครัวมีความสุขความมั่นคงสำหรับสมาชิกที่สมัครเข้าร่วมกับกองทุน การบริการทางการเงิน บริการรับฝากหุ้นสมาชิก บริการเงินกู้ยืมฉุกเฉินกอรดุลฮะซัน คือการให้กู้ยืมเงินยามจำเป็นโดยไม่คิดค่าบริการใดๆ บริการสินเชื่อ เป็นการดำเนินธุรกิจเพื่อแสวงหากำไรของสหกรณ์กับสมาชิกตามหลักการอิสลาม โดยช่องทางทางมุอามาลาต ซึ่งมีวิธีการต่างๆดังนี้ เช่น การขายผ่อนระยะยาว การขายบวกกำไร การเช่าซื้อ บริการรับฝากเงินประเภทต่างๆ คือการให้บริการบัญชีเงินฝาก ที่สามารถฝาก ถอน โอน สั่งจ่าย ได้ตามกฎหมาย เช่นสถาบันการเงินโดยทั่วไป แต่ปราศจากระบบดอกเบี้ยตามหลักการอิสลาม บัญชีเงินฝากประเภทวาดีอะห์คือรักษาทรัพย์ บัญชีเงินฝากประเภทมุฎอรอบะห์หรือร่วมลงทุน บัญชีเงินฝากประเภทกองทุนฮัจญ์หรือตะบงฮัจญี โครงสร้างการบริหารงานของสหกรณ์ออมทรัพย์อิบนูอัฟฟานจำกัดประกอบด้วย สมาชิก ที่ประชุมใหญ่ คณะกรรมการ คณะที่ปรึกษา สหกรณ์จังหวัด ผู้ตรวจสอบบัญชีสหกรณ์ สำนักงานใหญ่ ผู้จัดการใหญ่ สำนักงานสาขา ผู้จัดการสาขา และเจ้าหน้าที่ฝ่ายต่างๆสำนักงานสหกรณ์ออมทรัพย์อิบนูอัฟฟาน สำนักงานใหญ่ สาขาปัตตานี สาขาสายบุรี สาขานราธิวาส สาขายะลา สาขารือเสาะ สาขาจะนะ สาขาสุไหงโกลก และสาขาโคกโพ และอินชาอัลลอฮ์จะขยายสาขาให้ครอบคลุมและเข้าถึงสมาชิกให้มากที่สุดเท่าที่จะมากได้ หลักฐานจากอัลกุรอาน
وأحل الله البيع وحرم الربا.
และอัลลอฮ์นั้นทรงอนุมัติการค้าและทรงห้ามการเอาดอกเบี้ย ซูเราะห์อัลบากเราะห์ โองการที่ 275 หลักฐานจากหะดีษ รอซูลุลลอฮ์ศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัม ประณามสาปแช่งผู้กิน รับผู้ถูกกิน จ่าย ผู้เป็นพยาน และผู้จดบันทึกสัญญาดอกเบี้ย หรือริบะ รายงานโดยมุสลิม ติรมิซี และท่านอื่นๆ
ขอความสันติจงประสบแก่ ท่านสมาชิกสหกรณ์ทุกท่าน ขอขอบคุณ สมาชิกที่ให้ความไว้วางใจแก่ สหกรณ์ และสหกรณ์สามารถที่จะ ดำเนินการและประสบความสำเร็จ มาโดยตลอด นะครับ สหกรณ์นี้มีความตั้งใจว่า สหกรณ์นั้นต้องเป็นองค์กรที่ทำงานเพื่อ สมาชิกและสังคม นอกจากจะให้ความสะดวกและความปลอดภัยแก่ทรัพย์สินของ สมาชิกทุกท่านแล้ว สหกรณ์ก็จะเอาผลกำไร จากผลประกอบการของสหกรณ์ ไปช่วย พี่น้องสมาชิกและช่วย สังคมโดยรวม นับว่าเป็นสหกรณ์ที่มีการ เจริญเติบโตอย่างน่าภาคภูมิใจ นะครับอันนี้เองนะครับทำให้ สหกรณ์มีโอกาสที่จะ ช่วยสังคมไม่ว่าจะเป็นเรื่องการ อบรมให้แก่สมาชิกไม่ว่าจะเป็น เงินซะกาตที่เกิดขึ้นที่ช่วยเหลือ พี่น้อง นะครับสหกรณ์ก็จะทำหน้าที่ได้ดีที่สุด อีกอย่างหนึ่งก็คือว่าสหกรณ์นอกจากว่าจะให้บริการ เพื่อทำให้ เงินทองของสมาชิกนั้นเกิดความปลอดภัยแล้ว สหกรณ์ยัง ลงทุนนะครับเพื่อที่จะหาผลกำไร แล้วเรามาแบ่งกำไรกับสมาชิก แล้วก็สหกรณ์ก็จะ คิด ทำในกิจกรรมที่มีความเสี่ยงน้อยที่สุด นะครับแล้วก็พยายาม คิดนะครับโดยเฉพาะอย่างยิ่ง ทั้งคณะกรรมการผู้จัดการ เจ้าหน้าที่ทุกคนนะครับ พร้อมที่จะอุทิศ ความคิด ความอุตสาหะนะครับเพื่อจะทำให้ กิจกรรมของสหกรณ์ประสบความสำเร็จ นะครับผมก็ต้องขอบคุณ ท่านสมาชิกทุกท่าน อีกครั้งหนึ่ง ครับอัสสลามุอะลัยกุมวะเราะห์มะตุลลอฮิวะบะเราะกาตุฮ์
บิสมิลลาฮิรเราะห์มานิรเราะฮีมอัสสลามุอะลัยกุมวะเราะห์มะตุลลอฮิวะบะเราะกาตุฮ์ อัลฮัมดุลิลลาห์ชุกร ขอบคุณเอกอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลา ที่ได้ให้เรา มีวันนี้นะ อิบนุอัฟฟานเอง ถือว่าเราได้ย่างก้าวเข้าสู่ปีที่ 19 นะก็อินชาอัลลอฮ์ปีหน้าเนี่ยเราจะครบ 20 ปีนะ บริบูรณ์ ตอนนี้เรามีสมาชิก 55,000 กว่าคน ทรัพย์สินอินชาอัลลอฮ์เราตั้งเป้าปีนี้ถือว่าสหกรณ์อิสลาม ที่มี เงินทุน 1,000 ล้าน นะกับจำนวนบรรดาสาขาที่คิดว่ามาก ที่สุดในบรรดาสหกรณ์ อิสลาม ตอนนี้เรามีอยู่ 8 จะเพิ่มอีก 2 เป็น 10 สาขา ครอบคลุมพื้นที่ 4 จังหวัดภาคใต้ จากทั้งหมดนี้ ด้วยความประสงค์ของอัลลอฮ์นะ แล้วก็ด้วยความพยายามตั้งใจของเจ้าหน้าที่แล้วก็ สมาชิก ทุกคนทุกท่านนะที่ได้ทุ่มเท ให้เรามีวันนี้นะ ในฐานะตัวแทนของเจ้าหน้าที่ ผมขอ ยืนยัน นะ ให้กับ ทุกท่านนะว่าเราจะตั้งใจ นะพยายามเพื่อให้สหกรณ์แห่งนี้นะได้เป็นที่พึ่งของ สมาชิกและชุมชนนะฮะ วัสสลาม